สวัสดีครับแผ่นดินไทยตลอด สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้พยายามทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพใหญ่นะครับว่ากำลังเกิดวิกฤตอะไรบ้างในภาคเกษตรกรรมของไทยนะครับโดยเฉพาะวิกฤตทางด้านการที่ไม่สามารถที่จะพึ่งพิงตนเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยทั้งปุ๋ยสารเคมียาฆ่าแมลงซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศนะครับโดยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต่างก็มุ่งไปที่จุดหมายปลายทางเดียวกันนั่นก็คือหวังว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผักผลไม้ของตนเองนั้นจะเติบโตได้เร็วให้ทันกับความต้องการของตลาดเพื่อที่จะนำไปขายและได้เงินกลับมาเป็นสิ่งตอบแทนนะครับโดยที่ลืมคิดไปว่าบรรดายาฆ่าแมลงสารเคมีที่นำมาใช้นั้นจะตกค้างอยู่ในพืชพันธุ์ธัญญาหารรวมถึงตกค้างอยู่ในผืนดินแห่งชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรายการแผ่นดินไทยในวันนี้คงไม่ใช่เพียงเพียงแค่การตั้งคำถามว่าเราจะหาผักพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยรับประทานได้อย่างไรและเราจะหลีกเลี่ยงจากผักที่เต็มไปด้วยสารพิษได้อย่างไรนะครับแต่เราจะมีคำถามใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเราจะมีส่วนช่วยอย่างไรบ้างที่จะทำให้เกษตรกรนั้นหลุดพ้นไปจากวงจรการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงในการทำการเกษตรนะครับร่วมหาทางออกเหล่านี้ได้ในแผ่นดินไทยคืนวันนี้ครับ
กินผักปลอดสารพิษ อายุจะยืน ยืน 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 กินอยู่เรียบง่ายได้ประโยชน์ บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง
คุณผู้ชมเห็นคุณตาคุณยายในโฆษณาชุดนี้หรือเปล่าครับ การที่คนทั้งคู่จะมีอายุยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ไม่ใช่แค่ความรักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทั้งคู่ยังต้องดูแลกันและกันด้วยอาหารที่ปลอดภัย แล้วชีวิตของคุณล่ะจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีคนห่วงใยคอยดูแลอาหารที่ปลอดภัยให้คุณรับประทาน คุณเคยได้ยินหรือไม่ครับว่าเมื่อคุณกินอะไร ร่างกายคุณก็จะเป็นเช่นนั้น แต่ปัญหาสำคัญก็คือ คุณไม่รู้ว่าคุณกินอะไร เมื่อทุกวันนี้การผลิตอาหารถูกนำเข้าสู่สายพานการผลิตที่เดินเครื่องแบบไม่มีวันหยุด ผู้ผลิตอาหารต้องเร่งผลิตให้ทันกับความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เพื่อสนองตอบต่อจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น และค่านิยมการบริโภคที่หลากหลาย การผลิตจึงต้องทำแบบเร่งด่วน เร่งให้โตไวๆ เพื่อที่จะได้นำออกขายสู่ท้องตลาด และให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า มีกำไร แต่เราอาจลืมคิดไปว่าทุกขั้นตอนของการเร่งรีบให้ได้ตามใจปรารถนา ล้วนต้องพึ่งพายาบำรุง ปุ๋ย ยาปฏิชีวนะ และสารเคมีสารพัดประเภท เมื่อเป็นเช่นนี้จึงอดที่จะตั้งคำถามไม่ได้ว่า อาหารหลักทั้งห้าหมู่ ทั้งคาร์โบไฮเดรตจากแป้งและน้ำตาล โปรตีนจากเนื้อสัตว์ ไขมัน รวมทั้งเกลือแร่และวิตามินจากผักยังทำหน้าที่เป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกาย หรือได้กลายเป็นยาพิษที่ค่อยๆบั่นทอนชีวิตของเราแบบไม่ทันรู้ตัว ผักคือหนึ่งในอาหารหลักห้าหมู่ที่คุณขาดไม่ได้ มีผักมากมายหลายชนิดที่เราทุกคนกินเป็นอาหารประจำวัน และในการรับรู้ของคนส่วนใหญ่ ผักก็มีสรรพคุณมากมาย มีสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพร่างกาย ช่วยสร้างความสมดุลให้กับร่างกายของเรา
ผักดีหนึ่งช่วยกันขับถ่าย สองมันช่วยให้ลำไส้เราโอเคนะ
ทำให้ระบบเราดีขึ้น ตัวเราไม่อึดอัดไม่แน่น
มันมีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะแต่อันดับแรกก็คือถ่ายสะดวก
คุณสมบัติของผักคืออาหารจากธรรมชาติที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ เส้นใยอาหาร จากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าผักมีสารต้านอนุมูลอิสระ ชื่อไบโอฟลาโวนอยด์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการต่างให้คำยืนยันว่า ผักมีสารชีวเคมีที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
สารอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ในผักเนี่ยก็มีอยู่หลายกลุ่ม ก็คือพวกใยอาหารหรือ dietary fiber เนี่ยในผักจัดว่ามีสารกลุ่มนี้เนี่ยเยอะนะครับ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยก็จะช่วยในการขับถ่ายนะครับของร่างกายไม่ให้ท้องผูกนะครับ แล้วก็ขับถ่ายสารพิษออกไปด้วย นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของวิตามินนะครับวิตามินที่มีเยอะๆเนี่ยก็คือพวกวิตามินซีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญนะก็คือผักพวกที่มีสีเขียวนะเขียวเข้มหรือว่ามีสีออก แดงออกส้มนะครับก็พวก แคโรทีนอยด์นะครับแคโรทีนอยด์เนี่ย ประโยชน์ของมันนะครับที่เราทานเข้าไปเนี่ยก็คือทำให้ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะอันนั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ย พอทานเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะเปลี่ยนนะครับแคโรทีนอยด์บางส่วนเนี่ยไปเป็นวิตามิน เอ นะครับซึ่งก็จะช่วย ทำให้เยื่อบุ นะต่างๆในร่างกายเนี่ย ดีขึ้น
เมื่อผักเป็นอาหารที่ทุกคนให้ความไว้วางใจในคุณค่าทางโภชนาการ แต่คุณจะทราบได้อย่างไรว่าผักจากแหล่งที่คุณเลือกซื้อและผักที่คุณเลือกรับประทานเป็นผักที่ปลอดภัยจากสารพิษ
นี่ไม่ค่อยได้เน้นนะครับ เราดูไม่ออก
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันคืออะไรอะผักปลอดสารพิษคือผักอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างมันก็มีสารพิษหมดนะแต่ว่าจะมากหรือน้อยแค่นั้น
ผู้บริโภคบางส่วนอาจจะมีความรู้อยู่บ้างว่าผักบางชนิดที่ซื้อไปรับประทานอาจจะปนเปื้อนสารเคมีแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ตระหนักถึงอันตรายร้ายแรงที่จะเกิดขึ้น
แต่ส่วนมาก ก็จะเลือกเน้นสวยไว้ก่อน
ก็อยากได้ผักที่สวยๆอะค่ะ
เกณฑ์การตัดสินใจเลือกซื้อผักจากความสวยของใบความใหญ่ของต้นและสิ่งสำคัญคือต้องมีราคาถูกกลายเป็นความสำคัญอันดับแรกๆที่บดบังภัยร้ายที่แฝงตัวมากับผักนานาชนิดเป็นภัยร้ายที่ผู้บริโภคกลับต้องเสียเงินซื้อ จากการสำรวจของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบว่าผักที่มีสารพิษตกค้าง ห้า อันดับอันตรายคือผักคะน้าผักชีขึ้นช่ายพริกขี้หนูและมะเขือเปราะ ซึ่งสารเคมีที่ตรวจพบในปริมาณมากคือสารเคมีที่มากับยากำจัดศัตรูพืช ในแต่ละปีมีผู้ป่วยจำนวนมากที่หาสาเหตุของการเป็นโรคมะเร็งไม่ได้ผู้ป่วยหลายท่านไม่เคยมีกิจกรรมที่สร้างปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งจึงเกิดข้อกังขาว่าโรคร้ายอย่างมะเร็งเกิดขึ้นกับตนเองได้อย่างไร ปัจจัยเสี่ยงใกล้ตัวที่หลายคนมองข้ามนั่นก็คือการได้รับสารพิษตกค้างจากการบริโภคพืชผักในแต่ละวันเป็นการสะสมพิษร้ายที่มองไม่เห็นแต่อันตรายถึงชีวิต กระทรวงสาธารณสุขรายงานว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาคนไทยป่วยและตายจากสารเคมีถึงปีละกว่า ห้าพัน คนพบสารเคมีปนเปื้อนในเลือดเกษตรกรทั่วประเทศอัตราการป่วยจากโรคมะเร็งสูงขึ้นและมีข้อยืนยันว่าความเจ็บป่วยเหล่านี้มาจากการได้รับสารเคมีปนเปื้อนในน้ำและอาหารมีคำยืนยันมากมายจากแพทย์และนักวิชาการว่าความเจ็บป่วยเรื้อรังที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงสาเหตุหนึ่งนั้นก็มาจากการได้รับสารพิษตกค้างจากพืชผลทางการเกษตร แต่ในฐานะของผู้บริโภคธรรมดา เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ผักที่เราหาซื้อมารับประทานนั้นปลอดภัย ดูอย่างไรว่าผักเหล่านั้นปราศจากสารเคมี